ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาเจอกันใน คลิป ปักหลักเด่นล่างนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ ก็3ตัวมา1ตัวนะครับ ก็เริ่มจากงวดที่ออก51นะครับ งวดที่ออก51นะครับ ได้ ก็ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนสักหน่อยนะครับ คำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็ถ้าไม่แม่นจริงแอดก็ไม่นำเสนอนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ ต้องแม่นจริงๆนะครับ เดินมาแล้วหลายงวดติดเดี๋ยวนี้ครับแอดจะเอามานำเสนอนะครับ ก่อนจะนำเสนอแอดก็คอยดูให้แล้วนะครับว่าเลขมันเข้าดีเดินดีนะครับแอดถึงเอามานำเสนอนะครับ ก็ไม่มีเมฆหลังหวยออกนะครับรับประกันได้นะครับถ้าใครไม่มั่นใจก็แคปไว้ดูก่อนก็ได้นะครับ แคปไว้ดูแล้วงวดหน้าค่อยตามนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ งวดนั้นทำได้7 6 5นะครับ ออกครับ51นะครับ เข้าไปที่เลข5นะครับ ตำแหน่งหลัก10นะครับ พองวดถัดไปนะครับ ได้2 1 0นะครับ ก็ออกนะครับ23นะครับ23ก็งวดถัดไปนะครับ ทำได้109นะครับ เลขออกนะครับ51นะครับ51 ก็51นะครับ ก็งวดถัดไปนะครับ ก็เลขทำได้นะครับ987นะครับ987นะครับ ออกนะครับ50นะครับ50ก็งวดนี้หลุดนะครับ หลุด ก็มาดูงวดถัดไปกันเลยนะครับ ถัดไปได้543นะครับ543ออก54นะครับ54งวดถัดไปนะครับ ได้321นะครับ ก็ออกนะครับ ออก324นะครับ ออก32นะครับ ก็งวดถัดไปกันเลยนะครับงวดถัดไป432นะครับ432นะครับ ก็ออกนะครับ ออก36นะครับ36เข้าไปที่ตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับตำแหน่งหลัก10ล่างเนาะ งวดถัดไปกันเลยนะครับ ได้654นะครับ654นะครับผลที่ออกนะครับ85นะครับ85ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่าง งวดถัดไปกันเลยนะครับได้210ครับ ก็เลขที่ออกนะครับ06นะครับ ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ10ล่างนะครับ ก็งวดถัดไปกันเลยนะครับได้098ครับ ก็ออกนะครับ87นะครับ ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ ก็มาดูงวดถัดไปกันเลยนะครับงวดถัดไป321นะครับ ออกนะครับ20นะครับ20ก็มาดูงวดถัดไปกันเลยนะครับ ออก06นะครับ06เอาไปที่ตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างนะครับ ก็มาดูงวดถัดไปกันเลยนะครับ ทำได้5 4 3ออก91นะครับ ก็หลุดไปนะครับงวดนี้หลุด นะครับหลุดแอดก็จะทำการกบาทไว้ให้ครับ หลุดก็จะทำการกบาทไว้ให้นะครับก็งวดถัดไปเลยนะครับ4 3 2นะครับ ออกนะครับ26นะครับ ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ หลัก10ล่างเนาะ งวดถัดไปกันเลยนะครับทำได้7 6 5นะครับ ออกนะครับ50นะครับก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลัก5นะครับ5นะครับ ก็เขียนข้างไม้นะครับหมดหน้าหมดนะครับงวดที่แล้วนะครับทำได้3 2 1นะครับ ก็ผลที่ออกนะครับ6 3นะครับก็ไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับไปที่ตำแหน่งหลักหน่วย ก็งวด ที่จะถึงนี้ครับทำได้2 1 0นะครับ เลขที่ออกนะครับ ออกนะครับ1/9/68ครับ ลงให้นะครับลง ให้22นะครับทับ8ทับ68นะครับ ลงให้ก่อนหวยออกนะครับ ลงให้ก่อนหวยออกนะครับ ก็วันนี้ทำได้210นะครับ210ก็ FC ท่านใดสนใจสั่งซื้อหนังสือก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ในผลิตภัณฑ์ของทางช่องนะครับเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ ก็ใครมีกำลังก็กดเข้าไปได้นะครับ สวัสดีครับ